กราบสวัสดีคุณด้วยนะครับผมกันและช่อง RatchanonTH 2นะผมวันนี้จะมาแจก skin เอซิต้า505มาดูกันว่า505มีจริงหรือไม่ นี่ครับผมได้โหลด skin นี้มาจากเว็บไซต์นะครับ มาเป็น skin 505นะครับ เราจะ ทดลองใช้กันเลยนะครับ505จะมีอาวุธคือดาบขาวนะครับผม โอเค เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ ถ้าเกิดว่าบางทีมันก็จะไม่เสียดายนะครับ คือ505จริงนะ skin นี้มัน3D 3D นะ นี่ก็คือ505ตัวออกแบบใหม่ล่าสุดลิขสิทธิ์3 บาทนะครับ แต่ ก็ถ้าจะซื้อ skin นี้ ก็มูลค่า35 บาทไทยนะเพราะว่า1 ดอลลาร์ นะครับผมไม่แพงไม่แพง แต่ คือผมได้ยินทีมงานบางคนบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำ อะไรสักอย่างนึงอยู่ไม่ได้ทำครับ ยังไม่ได้ทำกับทีมไม่ใช่ว่า TNT น่ะ ครับผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับ